7ฮีโร่ตัวละครที่โคตรจะฉลาดในจักรวาล Marvel นั่นเองครับผมมาเริ่มที่ตัวละครตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าวิวิวิลเลียมนั่นเองครับเพิ่งออกมาเลยคือไอรอนฮาร์ทของเรานั่นเองเป็นเด็กที่ว่าฉลาดแบบเป็นกฎแหละเขาสามารถสร้างชุดเกราะไอรอนแมนตั้งแต่อายุ 15 ปีได้เนื่องจากนี่เขาเข้า MIT อ่ะเหมือนกับโทนี่สตาร์กเลยฟิล์ม
อ่า
เขามีความเก่งมีความอัจฉริยะตั้งแต่เด็กทำให้แบบหน่วยชิลหน่วยต่างๆต้องจับตามองครับพิเศษเลยไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาฉลาดเท่านั้นแต่เขายังมีความแบบว่าไหวพริบในการแบบทำสิ่งของจากเครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้านนะ
อ่า
มาทำแบบเป็นหุ่นยนต์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่แบบไฮเทคจนกระทั่งในล่าสุดในของ Black Panther 2 เลยนั่นเองครับเขาเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้ประเทศ 2 ประเทศจะมารบกันนั่นเองนี่คือตัวอย่างในภาพยนตร์แต่ถ้าใน comic นะเขาเริ่มสร้างหุ่นยนต์ชุดเกราะตัวเองนะที่เป็นชื่อว่า Iron Heart AKA Iron Heart มาจากการที่พ่อเลี้ยงแล้วก็เพื่อนรักของเขาตายเขาเลยว่าอยากได้หัวใจเป็นที่เป็นเหล็กกล้านั่นเองทำการสร้างตอนนี้เขาก็อยู่ในทีมของ Young Avenger ครับเป็นผู้ร่วมต้นทีมแรกๆเลยก็ว่าได้ทั้งไหวพริบความอัจฉริยะของเขาน่ะส่อแววตั้งแต่เด็กเลยตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีบทบาททั้งใน comic แล้วก็ MCU ของเรานั่นเองครับผมตัวละครต่อไปเลย
ตัวละครตัวต่อมาฮะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ใครไม่รู้จักเนี่ยคือคุณตกยุคมากในช่วงแบบ10 ปีย้อนหลังเนี่ยเป็นฮีโร่ Marvel ตัวแรกเลยฮะที่ผมได้สัมผัสแบบหน้าเขาเนี่ยบนหน้าจอทีวี
ไม่ใช่แค่สัมผัสไปเลียด้วยนะฮะเลียโทรทัศน์ด้วย
ด้วย
<laughs> เอาใช่
เออก็คือเขาจะเป็นฮีโร่ตัวแรกที่โผล่มาในจักรวาลของ Marvel เนาะก็คือมาในจักรวาลหนังของ MCU ก็คือตัวของโทนี่สตาร์กนั่นเองฮะหรือว่าไอรอนแมนของเรานั่นเองมาแบบฮีโร่แล้วก็จบแบบฮีโร่นั่นเองฮะเขา
มาแบบเพย์บอยใช่ไหม
ใช่ฮะ
<laughs>
ตัวของโทนี่สตาร์กฮะก็จะเป็นเด็กอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็จะเป็นลูกของฮาวเวิร์ดสตาร์ก
ฮาวสตาร์คือ
ซึ่งเป็นพ่อของโทนี่สตาร์กซึ่งอาวุธที่พ่อของโทนี่สตาร์กผลิตเลยเนี่ยของกัปตันอเมริกาที่เราได้เห็นแบบทั้งเรื่องเลยโยนไปโยนมาไม่รู้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นก็โยนโล่อีนี่ก่อนเลย
โทนี่แล้ว โยนอย่างเดียวเลย
เออนี่แค่ขนาดพูดเรื่องของพ่อเนี่ยพ่อยังแบบโอ้โห
วีรกรรมเยอะขนาดนี้เลยนะ
ฉลาดขนาดนี้เกิดมาเป็นแบบว่าอัจฉริยะตั้งแต่เด็กเลย
ประกอบมอเตอร์ไซค์น่าจะ3 ขวบอ่ะ
เออประกอบมอเตอร์ไซค์แบบว่าเล่นรถนู่นนั่นนี่คือแบบว่าเด็กธรรมดาเนี่ยก็จะเล่นแบบว่ารถบังคับเล่นรถแบบว่าสปอร์ตเลยเออแล้วก็แบบประกอบรถเองเลยแล้วก็เขาเนี่ยเรียนจบแบบว่ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ประกอบเองเลย MIT ตั้งแต่อายุ 15 ปี
ใช่ ตั้งแต่อายุ 15 ปีฮะแล้วก็ต้องบอกว่าสาขาที่เขาเรียนจบมาเนี่ยมันก็คือสาขา pure physics ฮะแล้วก็สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งต่างๆของเขาเลยในปัจจุบันเออ
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นคนที่คิดค้นพลังงานสะอาดด้วยฮีโร่คนที่
ใช่
3 นั่นเองครับคือแฮงค์พิมนั่นเองครับพ่อตาของเรานั่นเองเขามีความสามารถที่ไม่แพ้คนอื่นเฉพาะด้านของเขาคือเขาเป็นคนที่คิดอนุภาคพิมพ์ขึ้นมาอนุภาคพิมพ์นี้มีความสามารถอะไรคือย่อขยายกับวัตถุต่างๆและเขาสามารถไปใช้กับสิ่งมีชีวิตได้ไม่เพียงแค่นั้นเขาเอาอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็วิทยาการของเขานะสามารถพูดคุยกับมดโดยได้ฉายาว่าแอนท์แมนรุ่นแรกเขาเป็นคนที่แบบอัจฉริยะจริงๆจนแบบว่าลูกน้องแล้วก็ เพื่อนร่วมงานของเขานะอิจฉาว่าทำไมเขาถึงอัจฉริยะอย่างนี้ แล้วก็แบบว่าจะขโมยผลงานเขาไปของแบบนี้นะไม่ควรจะทำให้คนอื่นนะได้รับไปแล้วก็เก็บเป็นความลับแล้วก็ปกปิดมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับใน comic นะเขาจะเป็นคนที่แบบมีบทบาทสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เป็นคนสร้างอัลตรอนหุ่นรบหุ่นเหล็กที่แบบว่าเป็น last boss หลายภาคมากเลยแบบแพ้ไปครั้งหนึ่งเขาก็จะกลับมาใหม่เรื่อยๆนี่คือบิดาของอัลตรอนอัจฉริยะแค่ไหนก็คิดว่าเป็นพ่อคนที่สร้างสุดยอดวายร้ายอีกตัวหนึ่งในจักรวาล
อ่า
comic นั่นเองครับผม
ก็มาตัวต่อไปฮะเป็นตัวละครที่มาจากหนังเก่าๆเหมือนกันตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็คือลีดริชาร์ดจาก Fantastic Four นั่นเองครับผมซึ่งตัวของลีดริชาร์ดเนี่ยตั้งแต่เด็กยันโตมาเนี่ยเขาก็เป็นอัจฉริยะแบบเดียวกับของโทนี่สตาร์กเลยฮะไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยเรียนจบแค่มหาลัยเดียวนะเขาเนี่ยเรียนจบหลายมหาลัยมากและเขาเนี่ยก็มีแบบว่าความฝันที่จะสร้างยานบินอวกาศเนี่ยเหมือน
มหาลัย
transfer ระหว่างไปดาวนู้นเนี่ยแล้วก็มีแบบว่าคอยไปส่งกันอะไรอย่างนี้ช่วงหลังจากที่เป็น Fantastic Four เขาก็สร้างอะไรแบบมหาศาลเลยตัวละครที่ฉลาดมากฮะมาอยู่ในจุดนี้ได้เนาะแล้วก็ไอรอนแมนเองก็ได้ขอความช่วยเหลือจากเขาในหลายๆรอบเหมือนกัน
อามาเดอุชโชนั่นเองครับ เป็นเด็กที่ฉลาดอันดับ 7 ของโลกเลย เขาเป็นคนที่แบบว่าจะได้ขึ้นมาเป็น The Hulk คนต่อไปของ MCU เป็นคนที่ทุกคนคาดหวัง แล้วก็เขามีบทบาทแล้วนะครับสำหรับทั้งในของเรื่องของ The Hulk Incredible Hulk หรือว่ามีบทบาทใน Age of Ultron ที่เขาเป็นลูกของดรโชนั่นเองครับผม และทีนี้มีเหตุการณ์ที่ The Hulk นะได้มาช่วยเหลืออามาเดอุชโชทำให้เขาประทับใจและเป็นเพื่อนกันมา และในเหตุการณ์World War Hulk ที่ฮักนะมาคลุ้มคลั่งและทำลายฮีโร่ภายในโลก เขาก็เป็นคนที่สามารถไปพูดโน้มน้าวให้ The Hulk ใจเย็นได้นั่นเองครับผม ความสามารถของเขาคือเก่งจริงๆอ่ะฟิล์มแบบว่าถ้ามีรถถังนะเขาสามารถ master โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถวางหินแล้วก็ดูการกระทบต่างเป็นลูกโซ่ทำให้รถถังคันนั้นอ่ะล้มได้
อ่า อ๋อ ก็คือมีกลยุทธ์วางไว้ล่วงหน้าแล้ว
คิดไว้ในหัวเป็นขั้นตอนหมดแล้ว เก่งแค่ไหนก็คือแบบว่าสามารถคิดวิเคราะห์ล่วงหน้า แล้วก็สามารถทำเอาในความคิดในหัวเราอะคิดเป็นคำนวณเป็นตัวเลข แล้วก็สามารถทำได้จริง
แฮร์รี่แม็กคอยนะฮะก็เป็นแบบว่าเขาเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ
คอยใครครับผม
X-Men เป็นตัวละครที่แบบว่าดูแล้วเอ๊ะมันฉลาดยังไงวะมันดูแบบถึกนะมันดูถึกมันดูแบบ
ดูเป็นสายแทงด้วยซ้ำอ่ะ
เป็นดูเป็นสัตว์ป่าคือเราจะไม่คุ้นเคยกับลักษณะอย่างนี้เนาะลักษณะแบบว่าเฮ้ยตัวแท้งแต่แม่งฉลาดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
เหมือน The Hulk เลย
The Hulk ที่แบบช่วงหลังๆมาเนาะก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์หนุ่มฮะแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์หนุ่มที่แบบมีพรสวรรค์มากๆเลยแล้วเขาเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์หนุ่มที่ขี้อายค่อนข้างที่จะขี้อายเลยพอเจอสาวๆเนี่ยก็เอ้ยไม่ไม่ครับไม่ไม่
เข้าน้ำปั่นคนเดียวในห้อง <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ก็เหมือนผมเลยนะฮะก็เป็นแบบว่าเอ้ยไม่ไม่ผู้หญิงอะไม่คือเรารักเดียวใจเดียว
<laughs> ไม่ผู้ชายเท่านั้นผู้ชายเท่านั้น <laughs> ผู้หญิงนะไม่
<laughs> ก็คือเฮนรี่แม็กคอยเนี่ยก็เขาทำการทดลองนู่นนั่นนี่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปโดนรังสีฮะจะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์
เออ
ซึ่งมาทำให้ร่างกายของเขาฮะเปลี่ยนไปเลยจากมนุษย์ธรรมดาแบบไอ้หนุ่มแว่นอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเหมือนคนกล้ามโตอ่ะมีขนเต็มตัวเลยก็คือเป็นขนสีฟ้า
อ่า แตกหนุ่มนั่นเอง
ใช่ <laughs> ก็คือแบบว่าเป็นเหมือนสัตว์ป่าเลยจนเขาเนี่ยได้ชื่อว่ามิสเตอร์บีนั่นเองครับผม
ก็คือคนที่แบบบริจาคเยอะๆใน YouTube นั่นเอง
เอ้ยไม่ใช่ฮะอันนั้นมัน
อ่า
อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นเป็นยูทูบเบอร์ครับผมมันสมองของกลุ่ม X-Men เหมือนกัน
ใช่
เขาเนี่ยเก่งด้านแบบว่านักวิทยาศาสตร์ คุณหมอนักจิตวิทยานักคณิตศาสตร์ แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวของมนุษย์กลายพันธุ์นั่นเองครับผม
คนสุดท้ายของเราคือบูธแบรนเนอร์นั่นเองครับก็คือ The Hulk แล้วก็เป็นอัจฉริยะอีกคนหนึ่งของโลกเลย ในช่วงแรกๆที่เขาแบบว่าเป็น The Hulk นะเขาไม่สามารถนะควบคุมตัวเองได้ 2 บุคลิกก็คือเป็นบุคลิกแรกนี่คือเป็นอัจฉริยะของโลก แล้วก็บุคลิกที่ 2 คือเป็น The Hulk จอมทำลายล้างนั่นเองครับมีหลายเหตุการณ์มากที่ฮีโร่ต้องปวดหัวกับ The Hulk เพราะว่า The Hulk นี่แม่งคุยไม่รู้เรื่องทำลายทุกอย่างจนทำให้แบบโทนี่สตาร์กงานวิจัยขึ้นมางานนึงก็คือ Hulkbuster นั่นเองเพื่อมาหยุดยั้งฮักเวลาที่แบบคลุ้มคลั่งแต่พอมี Hulkbuster มาก็เอาไม่อยู่เหมือนเดิมฮะผม เพราะว่าฮักเป็นตัวละครที่แบบว่าพอโกรธมากๆจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตัว bug ใน bug ของอีกทีนึงเราโหดอยู่แล้ว แต่พอเราโหดขึ้นมากๆนะมันจะ bug ไปอีกระดับหนึ่งแต่พูดถึงความอัจฉริยะของแบนเนอร์ก็คือเขามีบทบาทหน้าที่สำคัญมากใน MCU ก็คือเป็นคนสร้างถุงมือร่วมกับล็อกเก็ตแล้วก็โทนี่สตาร์อีกคนหนึ่งส่วนปัจจุบันเขาสามารถควบคุมตัวเองได้แล้ว เขาเหมือนว่าผันตัวจากฮีโร่และเกษียณตัวเพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คอยสนับสนุนทางฮีโร่อีกทีนึงว่าทางด้านการกลยุทธ์แล้วก็วิทยาการทันสมัยต่างๆ